สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องวันเฉลิมพาเลาะนะครับ ก็ไม่ได้ไปเลาะไหนครับท่านผู้ชมครับผมจะมาแนะนำถนนสายใหม่นะครับผม ซึ่งสายนี้ก็เพิ่งจะสร้างเสร็จนะครับผมยัง ไม่เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการนะครับผม นั่นก็คือถนนมหาสารคาม และมุกดาหารนั่นเองนะครับผมเชื่อมต่อไปยัง มุกดาหารนะครับผมก็จะผ่านกาฬสินธุ์นะครับผมมุกดาหารแล้วก็สารคามนะครับสามจังหวัดนะครับไม่แน่นะครับอนาคตอาจจะถึงขอนแก่นนะครับท่านผู้ชมครับ หากใครที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครผมแนะนำใช้เส้นนี้นะครับผม เพราะวิ่งง่ายเป็นทางสี่เลนทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับผมถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบขึ้นภูพานนะครับก็ใช้เส้นนี้ได้นะครับก็มาทาง อำเภอคำชะอีนะครับ คำชะอีผ่านเข้าไปยังอำเภอหนองสูงหนองสูงไปยังกุชินารายณ์นะครับกุชินารายณ์เข้า กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เข้าสารคามนะครับผมเส้นนี้นะครับใช้เวลา ทำความเร็วได้ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะครับระหว่างมุกดาหาร ไปสารคามนะครับถือว่า เร็วมากนะครับผมไม่ค่อยมีรถนะครับผม วันเฉลิมพาเลาะก็แนะนำถนนสายนี้นะครับผมเป็นสายใหม่ที่ สวยงามนะครับผมแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะครับมีป้ายจราจรครบนะครับผมหากท่านไหนชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ